ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog เด็กบ้านนอกในช่วงกับข้าวแม่ วันนี้ Vlog เด็กบ้านนอกจะพาเพื่อนๆไปรับชม เมนูน้ำยาป่าและขั้นตอนการทำของคุณแม่ครับ ขั้นตอนแรกคุณแม่ก็เอาปลาช่อนมาต้มรวมกับเครื่องแกงต่างๆครับ ประกอบไปด้วยพริกแห้ง กระชาย ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ใบมะกรูด และน้ำปลาร้าครับ การต้มในครั้งนี้เราจะเก็บน้ำไว้และนำเนื้อไปโขลกรวมกับพริกแกงครับเพื่อนๆ และหลังจากต้มไปราวๆ 30-40 นาที ปลาช่อนของคุณแม่ก็พร้อมที่จะนำไปทำเป็นวัตถุดิบครับ เริ่มจากการคุณแม่ตักปลาขึ้นมาพักให้เย็นครับเพื่อนๆ หลังจากที่ตักปลาขึ้นมาพักให้เย็น จากนั้นคุณแม่ก็เทน้ำที่เหลือจากการต้ม กรองน้ำต้มและเครื่องเทศต่างๆ ออกจากกันครับ และนำเครื่องเทศต่างๆ ไปโขลกรวมกันในครกครับเพื่อนๆ ส่วนในขั้นตอนการโขลกนั้น คุณแม่จะเลือกพริกแห้งที่ต้มแล้ว ลงไปในครกเป็นอันดับแรกครับ หลังจากนั้นคุณแม่ก็โขลกพริกให้ละเอียด แล้วจึงนำเครื่องเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระชาย หอมแดง ที่สุกเรียบร้อยแล้วนำมาโขลกรวมกันทั้งหมดครับเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าถ้าใครเคยได้กลิ่นการโขลกเครื่องเทศต่างๆ ในขั้นตอนการทำน้ำยาขนมจีนนั้น มันหอมมากๆครับเพื่อนๆ จากนั้นคุณแม่ก็แกะเอาเนื้อปลาช่อนที่ต้มสุกแล้ว เลือกเอาแต่ส่วนเนื้อที่มีความมัน และแยกก้างออกจากเนื้อปลาครับ เพื่อที่จะนำเนื้อปลานั้นลงไปโขลกกับเครื่องเทศที่เราโขลกจนละเอียดแล้วครับ ตอนถ่ายทำอยู่นั้นเห็นเนื้อปลาที่คุณแม่แกะอยากจะตักข้าวสวยร้อนๆมาทานกับเนื้อปลาขาวๆของคุณแม่จริงๆครับ จากนั้นคุณแม่ก็โขลกทุกอย่างรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันครับเพื่อนๆ ในขั้นตอนการโขลกนั้นต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆรีบร้อนจนเกินไป อาจจะทำให้เนื้อปลาและเครื่องเทศกระเด็นออกมานอกครกได้ครับ และมาถึงขั้นตอนสำคัญอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการเคี่ยวกะทิครับ แต่แอบสงสัยเหมือนกันนะครับ คุณแม่บอกจะทำน้ำยาป่า แล้วทำไมกันนะถึงมีกะทิเข้ามาด้วย การทำน้ำยาป่าที่จะทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนั้น ใส่กะทิลงไปสักหนึ่งกล่อง จะทำให้น้ำยาป่าของคุณแม่นั้น รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ หรือเพื่อนๆจะลองจินตนาการถึงน้ำยาป่าผสมกะทิก็ได้ครับ เมื่อคุณแม่ตั้งกะทิเรียบร้อยแล้ว ก็นำเนื้อปลาและเครื่องเทศที่โขลกรวมกันลงไปผัดคู่กับกะทิครับ จากนั้นก็เทน้ำที่ต้มปลาในช่วงแรกลงไปผสมครับ และหลังจากนั้นก็ปิดฝาตั้งเตาให้ร้อน ใช้ไฟกลางถึงไฟแรง และปรุงรสชาติด้วยรสดี ผงชูรส น้ำปลา และน้ำตาลทรายครับเพื่อนๆ ส่วนรสชาติโดยรวมนั้นจะออกไปทางนัวน้ำปลาร้าและตัดด้วยรสชาติมันของกะทิ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รับประทานขนมจีนน้ำยาป่าสูตรของคุณแม่ครับ และปิดท้ายเมนูของวันนี้ คือการนำใบมะกรูดนั้นมาฉีกเอาแต่ใบ และนำไปโรยในหม้อน้ำยาป่าของคุณแม่ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีพร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะรับประทานอาหารได้แล้วครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดหัวใจกดติดตาม ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก่อนมือด้วย
ตะกร้า
ด้วยสิ กับข้าวมีเยอะแยะ